สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 14 นะครับผม สำหรับวันที่ 14 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 6 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 8 หลุดไปนะครับผมมาเฉพาะ 6 นะครับผม 2 6 ในรอบพิเศษนะครับผมและก็ 6 7 7 6 ก็มา 2 รอบนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 15 นะครับผม สำหรับวันที่ 15 นะครับผม ให้รูดอยู่ที่ 0 นะครับผม0 กับ 1 0 มี 0 2 0 3 0 4 0 5 แล้วก็ 07 นะครับผม สำหรับ 1 นะครับผม 1 2 1 5 1 6 1 7 แล้วก็ 18 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 00 11 22 44 และก็ 55 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 304 705 612 แล้วก็ 317 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ